Inbox ในประเด็นนี้ค่อนข้างเยอะว่าฝ้าหายขาดได้จริงหรือนะคะ เพราะว่าหลายๆคนที่ถามก็จะมีทั้งที่แบบใช้ counter brand มาก่อน หรือว่าบางคนก็หาหมอ หาหมอมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยหมออ่ะก็ยังอะไรนะไม่ฟันธงเลยว่าฝ้าจะหายแล้วทำไมลาชูเล่ถึงกล้าบอกว่าฝ้าหายขาดได้จริงนะคะ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราพูดถึงเรื่องของฝ้าก่อนแล้วกันนะคะ ฝ้าเนี่ยคือมันเกิดอยู่ที่ผิวหนังกำพร้าชั้นลึก คือมันก็คือเป็นผิวชั้นนอกนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นผิวกำพร้าที่มันอยู่ลึกสุด นั่นคือจุดกำเนิดฝ้านะคะ ทีนี้ถามว่าวันนี้ถ้าเราจะรักษาฝ้าค่ะ คือถ้าเป็นอย่างพวกครีม counter brand เนาะ ส่วนใหญ่เวลาที่เขาโฆษณา เขาจะโฆษณาแค่ว่ามันจะช่วยในการเรื่องของลดเลือนรอยฝ้าทำให้ฝ้าจาง แต่เขาไม่เคยบอกว่าจะทำให้ฝ้าหายขาดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่ครีม counter brand เหล่านั้นเวลาเขาทำงานเนี่ย เขาจะทำงานอยู่กับแค่ผิวชั้นบน ทีนี้อย่างที่บอกว่าฝ้าจุดกำเนิดเขาอยู่ในผิวชั้นลึก สมมติวันนี้คุณรักษาเขาอยู่ที่ผิวชั้นบน ลอกเซลล์ผิวออก แต่ข้างล่างยังผลิตเหมือนเดิมอ่ะคุณลอกเขาออกไปก็จริง แต่มันก็ยังมีอันใหม่ที่มันผลิตขึ้นมาแล้วก็มาแทน มันจึงไม่ทำให้ฝ้าหายขาดได้ไงคะ นั่นคือสิ่งที่ counter brand เขาทำไม่ได้เนาะ ทีนี้มาพูดในเรื่องของในแง่ของครีมหมอบ้าง ที่แบบหมอก็ยังไม่กล้า confirm ใช่ไหมว่าทำไมฝ้าแบบรักษาฝ้าให้หายขาดได้ หลายๆคนไปหาหมอนะคะ เวลาที่รักษาผิวหน้า เพราะว่ามั่นใจว่า1คือเราจะปลอดภัยใช่ไหมหน้าเราจะแบบไม่เจอสารเคมีอันตรายอะไร แต่บอกไว้เลยนะคะว่าการไปหาหมอการใช้ครีมหมออ่ะ ไม่ได้ปลอดภัยจากสารเคมีนะ เพราะสเตียรอยด์คือสิ่งที่ทางการแพทย์อนุญาตให้ใช้ได้นะคะ แต่ใช้ในปริมาณควบคุม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเป็นฝ้าเสร็จแล้วเราไปหาหมอ สิ่งหนึ่งที่คุณจะเจอนะคะ มันจะเป็นสารเคมี2ตัวเลยที่ต้องเจอแน่ๆในการรักษาฝ้ากับครีมหมอ 1 สเตียรอยด์ สเตียรอยด์เขาก็จะไปกดพวกแบบฝ้าเอาไว้กับ 2 ไฮโดรควิโนน ไฮโดรควิโนนก็จะเป็นพวกสารขัดขาวเนาะ แต่อย่างที่บอกแหละว่าแพทย์เขาก็จะดูแลอยู่ไง เขาก็จะใช้ในปริมาณที่มันควบคุม เขาก็จะคอยดูแลว่า ไม่ให้มันแบบเหมือนกับว่าทำให้ผิวคุณติดสารอะไรอย่างเงี้ย แต่นะคะ มันก็คือสารเคมีถูกไหม เพราะมันคือสารเคมีเนี่ย เวลาที่คุณรับเข้าไปในผิวหน้าค่ะ ต่อให้น้อยๆ แต่ถ้ามันรับไปนานๆต่อเนื่อง มันก็คือเกิดการสะสม พอเกิดการสะสมอ่ะ ในอนาคตมันก็ระยะยาวมันก็จะไม่ได้ดีกับผิวคุณเลยนะคะ แล้วก็ ที่หงเคยเจอนะ หลายๆคนที่เข้ามาให้ดูแลฝ้าค่ะ คือ1พอเขาใช้ครีมที่มันมีเคมีมาเยอะๆแบบนี้ใช่ไหม พอวันหนึ่งที่เขาหยุดใช้ เสร็จแล้วเขามาใช้ครีมลาชูเล่ เขาจะเกิดภาวะหนึ่งคือ หน้าดำขึ้นมานะคะ เพราะว่าหน้าดำเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่ามาย้อนกลับมาถามผมว่าเฮ้ยน้องครีมลาชูเล่มันดันฝ้าออกมาใช่ไหม ผมบอกเลยนะคะว่าครีมลาชูเล่ไม่ได้ดันฝ้านะ แต่ว่ามันกำลังสะท้อนความเป็นจริงให้คุณเห็นอยู่ว่าวันที่คุณใช้ครีมที่เขามีสารเคมีอะค่ะ สารเคมีอ่ะมันไปกดฝ้าของคุณไว้ไม่ให้มันออกมาแต่มันไม่ได้แก้ไขให้ฝ้าคุณหายเพราะฉะนั้นพอวันที่คุณหยุดสารเคมีปุ๊บ มันกำลังสะท้อนความเป็นจริงบนใบหน้าคุณว่าฝ้าของคุณอ่ะมันถูกผลิตออกมาตลอดเวลาแต่วันนี้มันไม่มีเคมีกดแล้วมันจึงปะทุออกมาให้คุณเห็นอยู่บนใบหน้านะคะเพราะฉะนั้น ถ้า คุณใช้ครีมลาชูเล่ช่วงแรกจากที่คุณเคยใช้ครีมมีสารมาก่อนนะคุณอาจจะเจอภาวะแบบนี้แต่บอกเลยว่าไม่ได้เป็นในทุกคนนะคะเป็นแค่บางคนซึ่งเขาแบบใช้เคมีสะสมมานานมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นในช่วงแรกถ้าคุณเจอภาวะแบบนี้ขอให้อดทนนะ ช่วงสักประมาณเดือนนึงอะค่ะแล้วพอผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปแล้วครีมของลาชูเล่จะเริ่มเข้าไปทำงานแบบคือเขาก็ต้องเคลียร์สิ่งที่มันดีท็อกซ์เคมีตกค้างใต้ผิวออกเนาะมันก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงเพราะเขาคือธรรมชาตินะคะธรรมชาติบำบัดธรรมชาติมันจึงต้องใช้เวลาแต่ว่าพอผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปได้แล้วหงรับรองเลยว่าแบบผิวคุณน่ะมันจะใสมันจะแข็งแรงขึ้นแตกต่างจากการรักษาฝ้ากับที่อื่นๆแน่นอนนะคะอ่ะคราวนี้ผ่านไป2อันแล้วเนาะมาพูดถึงครีมของลาชูเล่ดีกว่าว่าแล้วทำไมครีมลาชูเล่ถึงกล้าที่จะเคลมว่าครีมของเราสามารถรักษาฝ้าได้จริงนะคะ1เลยด้วยเทคโนโลยีการผลิตแบบนาโนและพิโกซึ่งนาโนเนี่ยมันจะซึมเข้าสู่ผิวหนังชั้นลึกได้ไปถึงผิวกำพร้าชั้นลึกที่เป็นจุดกำเนิดฝ้าส่วนพิโกมันจะซึมเข้าไปจนถึงแบบชั้น DNA เลยอะค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเวลาที่ครีมเข้าทำงานสารสกัดสารอาหารต่างๆมันก็เข้าทำงานถึงผิวหนังชั้นลึกที่เป็นจุดกำเนิดฝ้ามันจึงทำให้ฝ้าหายได้แตกต่างจากครีมทั่วไปที่เวลาเขาทำงานก็อยู่แค่ผิวชั้นบนพอผิวชั้นบนมันก็เป็นแค่ในเรื่องของการลอกเซลล์ผิวฝ้าออก พอลอกเซลล์ผิวฝ้าออกข้างล่างยังผลิตอยู่มันก็จะยังเป็นฝ้าได้เหมือนเดิมนะคะและที่มันมากกว่านั้นคือในครีมอ่ะมันมีสารอาหารมากกว่า55 ชนิด ซึ่งพอมันมีสารอาหารมากมากถึงแบบนั้นเนี่ยมันจึงทำให้ผิวอ่ะสามารถที่จะสร้างเซลล์ผิวใหม่ที่แข็งแรงขึ้นมาแทนที่เห็นไหมคะการรักษาฝ้าของครีมลาชูเล่มันคือสร้างผิวใหม่ขึ้นมาเลยนะคะมันไม่ใช่แค่ลอกผิวฝ้าออกคือลอกผิวฝ้าออกอ่ะมันก็คือเป็น process ที่ทุกๆครีมเขาก็ทำกันแต่มันจะไม่หายถาวรไงแบบนั้นเพราะว่าพอคุณลอกออกแต่คุณไม่สร้างผิวใหม่สิ่งที่คุณจะไปเจอเมื่อคุณใช้ไปนานๆเข้าก็คือผิวคุณจะบางลงแต่คราวนี้เราจะเสริมกระบวนการนั้นด้วยการทำให้ ผิวคุณแข็งแรงขึ้นด้วยการสร้างผิวใหม่ขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารักษาฝ้ากับลาชูเล่นะคะมันจะมีกระบวนการของการฟื้นฟูผิวอันที่1แล้วฟื้นฟูควบคู่การรักษาและสร้างผิวใหม่จึงทำให้พอคุณฝ้าหายก็จะเป็นผิวที่มันแข็งแรงและพอผิวแข็งแรงคุณป้องกันเขาดีๆนะคะฝ้ามันจะไม่กลับมาอีกอันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะคะที่คนจะถามผมว่าแล้วฝ้ามันจะกลับมาอีกไหมหยุดใช้ครีมลาชูเล่แล้วฝ้าจะกลับมาอีกไหมนะคะ ครีมลาชูเล่บอกเลยว่าเราเป็นครีมบำรุงนะเราไม่ใช่ครีมแก้ฝ้าหรือครีมรักษาฝ้าเนี่ยไอตัวครีมฝาเขียวกระปุกนี้ค่ะตัวนี้คือตัวที่ดูแลเรื่องฝ้านะคะแต่บอกเลยว่าเขาคือครีมบำรุงเป็นครีมที่แบบถ้าวันนี้ไม่ได้เป็นฝ้าก็ใช้ได้ก็คือเขาจะเหมือนกับว่ามีสารสกัดที่ไปทำงานกับพวกเม็ดสีที่มันผิดปกติเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ถ้าเราเป็นฝ้าแล้วใช้ตัวนี้จนฝ้าหายแล้วอยากจะหยุดใช้ได้ไหมหยุดใช้ได้เลยนะคะไม่ได้แบบว่ามันจะไปทำให้ฝ้าคุณกลับมาหรืออะไรทางเดียวที่ฝ้ามันจะกลับมาได้นั่นก็คือคุณป้องกันผิวคุณไม่ดีการป้องกันผิวคืออะไรการป้องกันผิวก็คือการทากันแดดค่ะเพราะอย่าลืมว่าฝ้ามันคือเม็ดสีที่มันติดตัวเราทุกคนมาตั้งแต่เกิดคือวันนี้เราฝ้าหายแล้วก็จริงนะคะแต่ว่า ไอเม็ดสีอ่ะมันยังอยู่ในร่างกายเราถ้าเราไม่ไปป้องกันตัวแบบปัจจัยกระตุ้นอ่ะปัจจัยกระตุ้นก็มีอะไรบ้างอ่ะแสงแดดความร้อนฮอร์โมนใช่ไหมแล้วก็เรื่องของแบบแสงหน้าจอมือถือแสงสีฟ้าแสงหน้าจอคอมอันนี้คือสิ่งที่เราเจอกับมันอยู่ทุกวันเราเจอที่มันกระตุ้นทุกวันถ้าเราไม่ป้องกันเขาเลยยังไงฝ้าคุณจะกลับมาแต่ถ้าผิวคุณแข็งแรงแล้วคุณป้องกันเขาดีๆฝ้าจะไม่กลับมาแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่ ตอบคำถามว่าฝ้ามันหายขาดได้จริงหรือหงบอกเลยว่าฝ้าหายนะแล้วก็ที่คุณรู้สึกว่าฝ้ามันไม่หายหรือมันรักษายากอ่ะนั่นเพราะคุณเริ่มต้นผิดนะคะเพราะว่าหงเคยเจอลูกค้าที่แบบว่า ไม่ได้เป็นฝ้าเยอะนะเหมือนเพิ่งเริ่มเป็นนะคะแล้วก็ ผิวยังไม่เคยไปผ่านพวกเคมีมาเลยยังไม่ไปผ่านกรรมวิธีรักษาฝ้าอะไรมาเลยเขามาเจอลาชูเล่ปุ๊บ รู้ไหมเขาใช้ลาชูเล่เพียงแค่3อาทิตย์ฝ้าเขาหายนะหายสนิทเลยนั่นคือผิวที่มันเริ่มเป็นแต่ถามว่าวันนี้ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรารักษาฝ้าแล้วฝ้าไม่หายสักที1เพราะคุณเริ่มต้นผิดคุณเลือกผิดพอมันผิดไปตั้งแต่ต้นนะคะฝ้าที่มันเคยแบบเป็นน้อยๆเป็นตื้นๆน่ะถ้าเราเลือกผิด1ผิวคุณจะอ่อนแอลงพอผิวคุณอ่อนแอลงฝ้ามันจะกระจายมากขึ้นแล้วมันจะฝังลึกมากขึ้นคราวนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องของงานแก้ละซึ่งมันก็จะยากขึ้นไปอีกนะคะมันก็ต้องให้เวลากับผิวนิดนึงให้เวลาที่เขาจะได้บำบัดตัวเองฟื้นฟูตัวเองอะค่ะ ซึ่งถามว่าระยะเวลาเนี่ยนานไหมก็จริงๆแต่ละคนไม่เท่ากันเลยนะคะแต่ผมการันตีได้เลยว่าถ้าคุณใช้ครีมลาชูเล่มันจะมีกระบวนการปรับผิวของมันซึ่งคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงใน30วันแน่นอนนะคะแล้วก็หลายๆคนก็จะบอกว่าเอ้ย30วันนานจังเลยรอไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เข้าใจอย่างนี้ว่ากระบวนการดูแลผิวเราอะค่ะคือธรรมชาติเลยนะระยะเวลาผลัดเซลล์ผิวธรรมชาติของเราอะค่ะมันจะเริ่มต้นที่28วันอันนี้คือผิวที่แข็งแรงผิวเด็กๆแต่ถ้าวันนี้คนเป็นฝ้าส่วนใหญ่เนาะก็จะ30อัพถูกไหม30 40 50พอเราอายุเยอะอะค่ะช่วงเวลาตรงนี้มันไม่ได้อยู่แค่28วันแล้วนะมันจะยาวออกเป็น40ถึง60วัน2เดือนเลยเห็นไหมกับสิ่งที่ใครๆเขาเคลมว่าเฮ้ย7วันหน้าใส7วันฝ้าหลุดเกลี้ยงเงี้ยลองคิดเอาเองดูแล้วกันว่าถ้าเขาคือธรรมชาติล้วนๆที่ไม่ใส่เคมีอะไรเลย มันจะทำได้จริงๆหรอนะคะลองคิดดูเองแล้วกันหงไม่ได้ไปว่าเขาว่าเขาจะใส่หรือเปล่านะแต่ว่าอยากให้ลองคิดดูว่าถ้ามันคือธรรมชาติจริงๆอ่ะ กับ28วันที่เป็นระยะเวลาธรรมชาติของมันกับสิ่งที่เขาบอกเขาทำได้7วันอ่ะมันเป็นไปได้หรออะไรแบบนี้นะคะก็คือก่อนจะตัดสินใจซื้อหรือใช้อะไรอะลองแบบหาข้อมูลเยอะๆเอ๊ะเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยดูให้ถ้วนถี่เพราะว่าหน้าเราอะเนาะหน้าก็มีหน้าเดียวพังไปมันไม่คุ้มจริงๆนะคะแล้วงานแก้มันยากกว่านะถ้าคุณเริ่มต้นถูกอะแก้ฝ้าไม่ใช่เรื่องยากนะคะอ่ะโอเคก็ไลฟ์นี้ คิดว่าน่าจะตอบคำถามแล้วเนาะมาเร็วไปเร็วเค็มเร็วมากนะคะฝ้าหายขาดได้จริงหรือหงกล้ายืนยันว่าฝ้าหายขาดได้จริงถ้าคุณเริ่มต้นถูกวิธีรักษาถูกวิธีกับลาชูเล่นะคะแล้วก็มันจะไม่กลับมาอีกถ้าคุณปกป้องผิวดีๆส่วนรายละเอียดลึกๆว่าถ้าใครอยากจะแบบมีปัญหาผิวแบบนี้ควรจะใช้ตัวไหน อะไรยังไง เพิ่มเติมแบบนี้ก็ทัก inbox มาปรึกษาได้นะคะเพราะจริงๆแล้วเวลาที่เราดูแลผิวเนี่ยหงจะดูแลไปเป็นรายบุคคลเนาะคือมันมีเซตมาตรฐานของมันอยู่นั่นแหละ buy box set ที่เป็นเซตมาตรฐานเลยที่บอกว่าคนเป็นฝ้าอยากให้เริ่มต้นใช้เซตนี้แต่ว่าในผิวของบางคนถ้าเขาแบบอ่อนแอเยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะ โดนเคมีมาเยอะเราอาจจะต้องมีเพิ่มเติมบางตัวขึ้นไปเพื่อช่วยให้ผิวฟื้นฟูในช่วงแรกก่อนหรือบางคนอาจจะบอกว่าราคาตั้งเซตตั้ง 6,100 อ่ะใช่ไหมเนี่ยค่ะมันจะมีตัวนี้มีฝาเขียวฝาส้มมี มีไบโอติกเซรั่มตัวนี้แล้วก็มีสบู่ล้างหน้า4ตัวแบบนี้นะคะซึ่งราคาเนี่ยราคาสมาชิกคือ 6,100 แล้วก็หลายๆคนก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเยอะไปไหมน้องอะไรอย่างเงี้ยพี่ยังไม่ไหวช่วงนี้นะคะ คือหงสามารถแนะนำทุกอย่างตามงบได้เพียงแต่ว่าเราต้องมาคุยกันก่อนในเรื่องของสภาพผิวของคุณต้องเห็นก่อนนะว่าผิวคุณอะประมาณไหนเราถึงจะแนะนำตาม step แล้วก็รักษาฝ้าอย่าใจร้อนนะคะ ให้เวลากับผิวเขานิดนึง ทำตาม step ที่หงแนะนำรับรองฝ้าหายนะคะขอให้แบบเชื่อใจไว้ใจหน้าไม่มีหน้าพังแน่นอนและคุ้มค่าเงินคุณแน่นอนค่ะไว้พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ